สวัสดีครับนี่เรามาที่สวน ของเรานะครับ คุณตากำลัง อันนี้ฉีดฮอร์โมนไม่ไม่ใช่เคมีใช่ไหมพ่อ
ฮอร์โมนดอก
อ๋อฮอร์โมนนะครับ นี่เดี๋ยวมาที่เด็ดของเรา ปีนี้ได้กินแน่นอนครับ คือ ว้ายมันเป็นยังไงเนาะนี่ ครับ นี่มะขามเทศปีนี้ นะครับ อันนี้เป็นต้นปี ออกดอกแล้วก็เริ่มเก็บได้แล้วครับ คุณยายเก็บให้เยอะเลย นี่นี่ครับ อันสีชมพู นี่กำลังออกก็เริ่มเก็บเนี่ย นั้นเดือนสองเดือนนี้ฉันก็จะกินมะขามเทศแบบเป็นหลัก นี่ครับ ออกดอกแล้ว ลูกก็เป็นลูกแล้วครับ กิฉีดฮอร์โมนนะ ฮอร์โมนนี่ก็ไม่ใช่ยาเคมี นะครับ คุณตาดูแลสวนให้ ก็สวนคุณตานี่แหละนะครับ เราปลูกประมาณสามไร่นี่ เป็นไร่มะขามเทศนะครับ มุมนี้ก็ยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ นี่ก็ออกดอกแล้วแหละ แต่ว่าลูกยังไม่ได้ออก อืมดู เดี๋ยวคุณตาว่ามามาถ่ายรูปให้หน่อยนะครับ ก็เรานอกจากทำสวนก็คุณตาก็ขาย พวกเครื่องเกษตรมือสองจากญี่ปุ่นครับ นี่ นี่เก็บสายยางเว้ยวิธีเก็บนี่เห็นไหม เกษตรยุคใหม่ไม่เหนื่อยครับ ไหนคุณตา จะดึงเก็บครับ นี่ เป็นเครื่องมือ เกษตรนี่สบาย
เก็บเองเลี้ยงเองเนี่ย
อืม เดี๋ยวที่ฉีดครับพ่น ไม่ใช่เคมีนะครับ เนี่ยเป็นฮอร์โมน นี่ทางเข้าสวนของเรา เป็นเครื่องพ่นพ่นยาก็ได้ใช่ไหม อุปกรณ์ทั้งหมด
ยางมันติดอยู่กับขายพวกนี้เหม็นเหม็นเกลียดเขาที่รับที่ว่าล่ะ
อ่า ไม่ได้กินยางเนี่ย อุปกรณ์อันนี้
อะไรเลี้ยงเอง
เรียงเองเลย โอเคครับเนี่ย เรียบร้อย นี่ ต้นหมากรากไม้เราก็ดกเหลือเกิน นี่ โอ้ง่าย ก็ไม่เหนื่อยครับ มาเด็กๆไปเก็บมะขามเทศ
พ่อหนูเก็บของหนูก่อน
ได้เดี๋ยวก่อนพ่อพาพ่อไปเก็บมะขามเทศก่อน
เดี๋ยวพ่อหนูต้องใช้โทรศัพท์พ่อในการรีวิวรีวิวที่สวนอะไรไม่รู้
ใช่ป่ะเนี่ยเนาะพี่โชก็จะมา นี่เริ่มออกนะครับ
พูดทำไมลกมือจัง
เนี่ยก็ลูกยังไม่ใหญ่หรอกมันกำลังเริ่มออก
ไม่ได้มา พ่อไม่ได้มานานจนลกเลย
เริ่มรกแล้วนี่ต้นนี้ดกครับ เมื่อกี้ไปดูคุณตาฉีดฮอร์โมนไว้แล้ว นี่ นี่ โอ้ คุณตาเพิ่งส่วนหนึ่งเก็บเก็บทุกวันแล้วครับเนี่ย ที่เห็นนี่คือว่ามันเจ็บไปแล้วนะเนี่ย เนี่ย
เพิ่งเก็บได้วันสองวันนี่แหละ
เนี่ยเจ็บไปแล้วกระดกครับนี่ดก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 มาก นี่ ดูสิครับเนี่ย สำหรับคนชอบกินนะฮะ สำหรับคนที่ชอบกินนี่ดกมาก ว้าวพี่โชพี่โชไปยืนชี้พ่อดูหน่อย อันนี้คือมะขามเทศที่ต้นใหญ่มากครับ แต่น้องที่พี่โชไม่ชอบกินใช่ไหม เพราะมันเพราะอะไรไม่ชอบกินครับ
ไม่รู้หนูไม่รู้
นะ เสี่ยโชไม่ชอบกิน
พอเสร็จยัง เสร็จยัง
นี่ เดี๋ยวดูก่อน
ยัง
ต้นก็อื่นก็ออกอยู่นะครับแต่เรานิ้วไปไม่ถึงนะ ทั้งสวนนี่ นี่คุณตาคุณยายก็เก็บ เดี๋ยวก็เริ่มจะออกเยอะๆครับ ว้ายังไม่สุกเลยเราก็จะกินก่อนนี่แหละ ดูสิ อืม เริ่มท้องออยออกครับ เต็มเลยนี่ มะขามเทศของเราว้าว เด็กก็ไม่อยากเข้าสวน ได้ไปสอง กิโลกว่าสามกิโลเนี่ย ยายเก็บให้ครับ เตรียมท้องอืดอีกแล้วอ่ะ เป็นคนที่ชอบกินมะขามเทศครับปลูกเพื่อสนองนี้ตัวเองเลย ไปแล้ว ตรงนี้สูงใหญ่ ว้าว ไปแล้วครับ นี่ดกมากเลย อ่าสวัสดีครับรนสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ สวน ที่ยางตลาดครับ ผลผลิตผลผลิต มะขามเทศ เครื่องพ่นยานะครับ นี่ ก็สายก็ดึง
เก็บสายเอง
เก็บสายเองได้ นี่ไปแล้ว เห็นไหมครับเราสามารถเคลื่อนย้ายได้เลยมีอุปกรณ์พ่น พ่นยา อะไรต่างๆ ไปแล้ว นี่ชาวสวนสมัยใหม่ เคลื่อนง่ายเคลื่อนย้ายง่าย
เดินเองเก็บสายเอง เครื่องฉีดยาสามสูบ ของมารูยามา
โรยาม่านะครับอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
แรงดันสูง
โคโบต้าอะไรไหม อะไรนะ
เป็นปั๊ม สามสามศูนย์ของมารูยามา พร้อมใช้หมื่นแปด
นี่ครับสนใจติดต่อได้ครับ ในราคาหมื่นแปด
ตัวนั้นสี่พันห้า นี่ก็ฉีดยาเหมือนกัน
นี่ฉีดยาเหมือนกันแต่เป็นสี่พันห้าครับวันนี้เราอันนี้ดันเอง
อืม ถัง อ่าอันนี้ถัง ถังน้ำสามสิบลิตร
นี่เครื่องเกษตรเต็มบ้านเลย โอเคครับ